หลังจากกรอกประวัติและซัก คัดกรองผู้ป่วยเรียบร้อยแล้วนะครับผมมีการตรวจวัดกรุ๊ปเลือดแล้วก็มาถึงขั้นตอนสำคัญครับที่เราจะได้ทำบุญด้วยกันนะครับก็คือการบริจาคโลหิตครับผมตอนนี้ผมมาอยู่กับคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณพี่ชื่ออะไรครับ
กัลยารัตน์ภูงามทองค่ะ
ครับผมคุณพี่ทำงานที่ไหนครับ
ที่โรงเรียนอุบลปัญญานุกูลค่ะ
โรงเรียนอุบลปัญญานุกูลโอ้ครับผมปกติบริจาคโลหิตบ่อยไหมครับ
ก็มีความตั้งใจนะคะ
ครับ
พอน้องพยาบาลเขาแจ้งมาว่าที่ศูนย์มะเร็งเนี่ยค่ะ จะบริจาคเลือดก็ลงชื่อก่อนเพื่อนเลย มีความตั้งใจคืออยากมาทุกๆครั้งที่มีโอกาสนะคะ
อืม
ก็ยังนัดกับน้องเขาว่าเดี๋ยวอีก3
ครับ
เดือนเรามากันอีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
คือเรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็อยากจะแบ่งปันคือที่มันเป็นประโยชน์ให้กับคนที่มีความต้องการขาดเลือดเรานึกถึงเวลาไม่มีเลือดขาดแคลนอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากจะ
ครับ ครับ
บริจาคอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับ เตียงนี้ผมไม่ทราบว่าผู้บริจาคเป็น VIP หรือคนเจาะเลือดเป็น VIP นะครับ
ไม่มีสิทธิ์เลยใช่ไหม
ครับเราจะเห็นถึงความเป็น VIP ของผู้บริจาคได้ดีนะครับเพราะว่าหลายรอบนี้จะมีคนมุงเต็มไปหมดเลยครับ ท่านผู้ชมครับเลือดที่บริจาคนะครับสังเกตว่าพอไหลผ่านตามสายมาแล้วเข้าถุงแล้วเนี่ยจะต้องมีการชั่งกิโลด้วยนะครับทำไมต้องเป็นงานชั่งกิโลเดี๋ยวเรามาถาม กับคุณหมอครับ
ค่ะก็
ครับผม
ถ้า 350 นะคะเราก็จะชั่งเลือดมี 2 ปริมาณนะคะก็คือ 350 ซีซีกับ 450 ซีซีนะคะ 350 จะเป็นถุงเล็กนะคะ ก็ถ้าเป็นผู้บริจาคนะคะที่เป็นผู้บริจาคประจำแล้วก็น้ำหนัก 60 กิโลกรัมขึ้นไปนะคะเราก็จะเจาะเก็บที่ 450 ซีซีนะคะการเก็บ 450 ซีซีนะคะก็สามารถเอาไปปั่นแยกเป็นส่วนประกอบของเลือดได้นะคะไม่ว่าจะเป็น เม็ดเลือดแดงเข้มข้นนะคะน้ำเลือดนะคะที่เรียกว่าพลาสมาและอีกส่วนประกอบหนึ่งนะคะที่สามารถแยกได้จากผู้บริจาค1คนนะคะจากเลือด 450 ซีซีนะคะก็คือเกล็ดเลือดนะคะ ส่วนเลือดที่เป็น 350 ซีซีนะคะจะสามารถแบ่งส่วนประกอบของเลือดออกเป็น2ชนิดนะคะก็คือได้เป็นเม็ดเลือดแดงเข้มข้นนะคะแล้วก็ได้เป็น น้ำเหลืองนะคะหรือเรียกว่าพลาสมานะคะ350 ซีซีนะคะ
เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม บริจาคเลือดไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้คุณหมอเอาเข็มออกแล้วของพี่บริจาคเลือดไปเท่าไหร่ครับ
350 ซีซีครับ
300เป็นอัตราปกติที่เคยบริจาคหรือเปล่าครับ ครับผมครั้งนี้เป็นบริจาคครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งที่12แล้วครับ
ครั้งที่12แล้วโอ้โห บริจาคเลือดเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
19
ครั้งที่เราก็จะมาถึงขั้นตอน
ไปที่จุด จัดเก็บโลหิตนะคะ
จุดจัดเก็บโลหิตครับผม
ก็จะเก็บโลหิตนะคะเพื่อเป็นการตรวจเช็คนะคะความเรียบร้อยของโลหิตอีกทีหนึ่งที่ได้มานะคะก็จะทำการ
ครับคราวนี้
ซีลสายถุงเลือดนะคะ ตรวจเช็คบาร์โค้ดของผู้บริจาคนะคะกับใบประวัติกับถุงเลือดให้ตรงกันนะคะเพื่อเป็นการตรวจเช็คว่าเลือดโลหิตที่เก็บมานะคะเป็นโลหิตที่ถูกต้องถูกคนนะคะและหลังจากนั้นก็จะนำโลหิตนะคะ tube นะคะ size tube นะคะที่ได้จากผู้บริจาคนะคะเอาไปตรวจคัดกรองโรคติดเชื้อนะคะเพื่อความปลอดภัยของเลือดที่จะนำไปให้กับคนไข้ต่อไป
ตอนนี้เราจะมาดูวิธีคัดมีวิธีเขาเรียกว่านะซีลเหรอครับ
ซีลถุงเลือด
ซีลถุงเลือดนะครับก็จะมีเครื่องมือที่จะรีดยางออกไปนะครับ มีเครื่องมือที่รีด ครับผม
จากโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ
ครับอันนี้เป็นเครื่องซีลนะครับก็
84 พรรษา
ท่อสายก็จะแน่นหนาแล้วครับผม
ก็
คราวนี้ก็จะไม่มี
ได้ความร่วมมือจาก
เลือดไหลย้อน
พี่น้องทุกท่านนะครับ
ติดบาร์โค้ด
เป็นโรงเรียนวัญญานุกูลวิทยาศาสตร์การแพทย์
บาร์โค้ดนี่จะเป็นเฉพาะของที่เมื่อกี้ เป็นชุดเดียวกันทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นเลขตัวเดียวกันทั้งหมด
เทศบาลตำบลอุบลป่าไม้จังหวัดอุบลก็จะขอพระคุณ
ของ คนหนึ่งนะฮะ
ของคนหนึ่ง
ขอกราบขอบพระคุณ
ครับ
เทศบาลตำบลอุบลนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงป่าไม้จังหวัดอุบล
ครับผม ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
ผมขอกราบขอบพี่น้องที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงทุกท่าน
ครับนี่ได้แล้วครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราดูตั้งแต่การคัดกรองผู้ป่วย
อีกปีต่อไปก็จะรบกวนท่าน
การกรอกประวัตินะครับ